ไม่ใช่เสียงมึงไม่ใช่เสียงมึงเสียงกูเลยแหละ โอ้ยเฮียรูใกล้บ้านเลยนี่หว่าเอาไงดีไม่ตกไปนี่กู
โอ้
เดสมอลเล่งแน่เลยเว้ย
อืม
เฮ้ยกู
มันเล่ม
ต้องมีน้ำว่ะ
เฮ้ยวันนี้พูดไม่ค่อยชัดเลยว่าเดม
เดสมอลเล่ง
อะไรนะ
ต้องมีน้ำอ่ะเดี๋ยวกูไปมีเหล็กอยู่ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด มีเหล็กอยู่ปะ
เรามีเหล็กอยู่7 ก้อนอะเจม
โอเคเอา
ทำไมอะ
มา3ก้อนเดี๋ยวต้องทำถังน้ำมันต้องมีน้ำมาไม่งั้นไม่รอดแน่
เออ
เฮ้ยนอน
ทำอะไรอะทำอะไร
นอนก่อนไหมเพื่อนนอนสักหน่อยไหม
มันจะไปหาเหล็กในถ้ำลึกเหรอ จะหาเจอเหรอเจม
เออเชื่อกูโอ้ยเฮีย แค่กูจะลงไปเอาน้ำเว้ยโอ๊ย
เออถ้ำลึกมันหาถ่านไม่เจอต้องหา
อะแล้วกูลืมไอ้เหี้ยแล้วกูลืมคราฟถังน้ำ
นอนก่อนนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อน
เดี๋ยวกูอยู่ข้างล่างดูอยู่ข้างล่างเอ้ย ตักน้ำแล้วก็
เอ้าลงไปลึกจังวะเอ้า
ฮะ ลงมาตักน้ำลงมาเอาน้ำมึงจะลงตามมาหาแม่มึงไอ้เหี้ยนี่
ทำอะไรอ่ะ โอ้ ยทำไมวะเราก็บอกอยู่ว่าเอ้า มึงเตียงทำไมอ่ะ
กูจะทุบมึงหาเปล่า
เออ
ไอ้เหี้ยมึงรีบนอนดิสัตว์เลยกูจะได้ไปทำงาน เย้
ไม่อยากไม่อยาก
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
เฮ้ยเจมส์ฆ่ามัน
เจมส์ยาไอ้เจมมึง
ไป เจมส์สู้ได้เชื่อกู
เจม Enderman นะเว้ย มึงไม่ถือหรอ มึงไม่ถือหรอ โอ้ยเหี้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยถ้าอะไรทำที่น่ากลัว
เฮ้ย กูไม่คุ้นเคยกับถ้ำใหม่ว่ะเอาถ้ำเก่ากลับมาได้ไหม
ทำ ทำเก่าเออกูเทียบนะเลยกูอยากได้ทำเก่ากลับมา
คิดถึงเกม
จ๋า
มีคนถามว่ามึงมีใจให้กูป่าวะ
ไม่ใช่เหี้ยละ กูไม่ใช่เกย์
เอามึงไปดูคอมเมนต์ part แรกดิไอ้เหี้ยโอ้ยโคตรใหญ่ โอ้
ผมไม่ใช่ว่า
โห คอมเมนต์ในคลิปแรกโอ้ยเหี้ยนี่มันถ้ำของโอ้โหแล้วโอ้โหเจมมึงต้อง
เป็นอะไรเป็นอะไร
เจมมึงต้องมากับกูแล้วว่ะ
เป็นอะไร
creeper 3ตัวซอมบี้5-6ตัวไอ้เหี้ยแล้วก็แมงมุมสี่โอ้ย โอ้โหเจม
เดี๋ยวมานะ
ไอ้เหี้ยมันเยอะมากเลยเว้ย
ไม่เจอยู่ไกลมากปะ
เอ้ยกูว่ากูไหวป่ะเจมมึงสร้างบ้านต่อไปกูว่ากูไหวเว้ยขอแค่กูมีโล่ไว้เจมเชื่อใจกู
เอ๊ะตายไม่ดีก็ไอ้เหี้ย
เอ้ยแค่กูมีโล่ก็เกินพอแล้วเว้ยเจมไม่ต้องจำเป็นต้องมีเกราะหรอกเว้ยเชื่อใจกูเพื่อนเชื่อใจกูเออ
หรอ กูจะใจมึง
กูเคยปราบมังกรมาแล้วนะเว้ยในซีซั่น1อ่ะเจม
แต่เวลาเราปราบมังกรแล้วก็ใส่ของมีลูกของไปของยันชาไม่ใช่หรอ
เฮ้ยแต่นี่มันแค่ลูกกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่เว้ยเจมมันก็ไม่ต่างกันหรอกเว้ยก็ลูกกระจอกตั้งแต่ตายเพราะลูกกระจอกมันก็ได้เหมือนกันป่าวะ
กูไม่ได้โง่มึงด้วย ของแล้วเว้ยพวกแร่อะไรเงี้ย แต่ถ่านเจอเยอะมากเลยนะกูเจอถ่านเยอะกว่าเหล็กกันแหละ
โอ้ แน่เลยเหรอ นี่อยู่แค่ขนาดนั้นเชียว
ไปไกลเลยน่าชั่ว
เจมมัน
ไประเบิดไกลๆตีนกู
เฮ้ยกูได้เห็นซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เจม
เกลือ โอ้มันเยอะมากเกม
โอ้โอ้ย
มันเยอะมาก
โอ้ยความแหลกโอ้ความแหลกนี่มัน
เออ
เออเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เอออะไรก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าน่าจะได้ผลน่าจะมีอะไรดีๆแน่นอน
เออมีอะไรดีแค่ยกโลกัน creeper เฉยไป
เออต้องมีอะไร
ข้างหลังมีไหมข้างหลังไม่มี
โอ้ เจมเราอาจจะมีหนังเยอะมากพอที่ทำชุดเกราะนะเจม
ไปเก็บหนังไว้ทำพวกสมุดทำ
ชุดเกราะหนัง
enchant ดีกว่าเว้ยแค่หนัง ก่อหนังช่างมัน
อ๋อโอเค
อุ้ยซอมบี้ใส่เกาะทองเฮ้ยเจมกูมีเกาะแล้วกูมีเกาะแล้วเจมกูมีเกาะแล้ว
ไอ้เจมตอนนี้มันมีหมวกทองอ่ะมันไม่เอาหมวกทองไปใส่อ่ะทำไมอ่ะ
เจมมีเกาะแล้วมีเกาะแล้วเกาะทองชั่วคราวเว้ย มา
โอ้เกิดความชั่วคราว
ตอนนี้กูก็ไร้เทียมทานแล้วกูคือพระเจ้าซีเกาะทองเลยเฮ้ย
มันไอ้กูเอาขวานไปกูทุบหินเฉยเลยกูทุบตั้งนานไม่รู้ตัว
เออ ซอมบี้เด็ก
เอ้ย
โอ้ย ไป กูทำนี้อันตรายมากเลยเจมส์ทำนี้อันตรายมากเลย
เออ
อุ้ยพี่ดำยา
พี่ดำพี่ดำพี่เจมส์ชุดกล่องไม่ได้ทนพี่ดำไม่ไหวแล้วพี่ดำตบแรงเว้ยพี่ดำอ่ะยาอย่าพี่บอกแก
พี่ดำยาพี่ มันเกิดเรื่อยๆเลยมันเกิดตรงใจกลางอ่ะแล้วคือใจกลางมันเยอะมากเลยกูต้องไปปักไฟที่ใจกลางเว้ย
ไอ้ ไรเดอร์อะไรเงี้ยโอ้เจอถ่านมันบ้าเลยด้วยเจมส์ตรงนี้ขุดอยู่มีถ่านด้วยว้าว
ลงมายังไม่เจอเหล็ก เออเดี๋ยวกูเอาถ่านไปฝากไว้เพื่อนถ่านกูเยอะมากตอนเนี้ย อุ้ย
มันมีอยู่ก้อนเดียว
ดาบพัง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 อือ ครับดาบ
ไอ้กลับมากลับมากลับมา
ครับดาบกูมีโต๊ะครับกูมีโต๊ะครับพกไม้มาด้วย เอาดาบมาดาบมาดาบมา ดาบหิน
เออแหละ
เราต้องรอบคอบเว้ยลงเหมืองน่ะ
ดูเรื่องเดียวแก
เออมันยังลง <laughs> ไอ้เหี้ยกูมันยังลงไม่ได้อีกว่ะ โอ้โหลึกกว่าเดิม เจม
แล้ว
กูจะไม่กลับมานะเว้ย
จะไปกับไอ้เจ๊ไปแล้ว
เฮ้ยจุ๊บ
เรื่องกูตายนะ มึงฆ่ากู
กูอาจจะไม่กลับมานะเจม
เจมมึงจะฆ่ากู
กูอาจจะต้องตายห่าอยู่ในถ้ำแล้วก็ตัวหมกศพตาย
ไปหาไม่ไปหาเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้กูก็ไหวเว้ย กูลงถ้ำมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยเนอะว้าย
แต่ว่าไป ให้ไปหานี่มันอยู่ที่ไหนกูยังไม่รู้เลยเว้ยไปอยู่ไหนวะเจม
ตูม ตาย
ไปอยู่ในตู้เลย
<laughs> โอ้ยโอ้ย
อยู่ในตู้
เชียร์ผอมไม่ดิมึงมีตัวเดียวกูสู้ได้
เจ็บมาก
แค่ดาบหินก็เปรี้ยวได้สบายแล้วเว้ย
ไม่ได้เหรอ
ได้สู้ได้ เฮ้ยเจอ Warden เจมเจอดิฟเจอ Warden ว่ะ
ก็เหี้ยอะไร
<laughs>
เดี๋ยวไม่ ไหวเว้ยไม่รู้ว่าไม่เคยสร้างบ้านในถ้ำมาก่อนนะคือแบบว่าเราเอาอยู่ได้ไงเจ
โอ้ แม่งเอ้ย
เออไม่ต้องไปสวยมากไง
ตั้งแต่เขา อัปเดตถ้ำใหม่มาคือทุกที่แม่งแทบจะไม่ปลอดภัยเลยเว้ย
มันไม่ปลอดภัยทุกที่เว้ยไม่เป็นไม่ใช่ของมันก็ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเว้ยเจม เฮ้ยไม่สิ่งที่เหรอมึงไปได้แล้วมึงไปหาถ่านนะเว้ยถ่านมันไม่ได้อยู่ลึกขนาดนั้น
เหล็กแล้ว กูทำเพื่อเหล็ก
มึงจะไม่เจอถ่านเลยสักก้อนรู้ตัวไหม
กูทำเพื่อเหล็กเจอลาวาแล้วด้วย
เจ๊พอแล้ว
เจอลาวาแล้วด้วย เอากูตกลาวา
<laughs>
No, no, no.
เอ้ยออกมา
กูต้องปรับปุ่มใหม่แล้ววะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะต้องเปลี่ยนปุ่มมันอาจจะทำให้กูแข็งแกร่งขึ้นแต่กูปรับเป็นปุ่มแบบนี้ ไหนวะ
มันเปลี่ยนปุ่มได้เหรอ
โอเค
มันเปลี่ยนปุ่มได้เหรอเกมเนี้ย
เปลี่ยนเป็นวงกลมไงล่ะเจมส์นี่ไงแฮ่ <laughs> ซึ่งกูไม่ซึ่งกูมองไม่เห็นวงกลมตัวเอง
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย อุ้ย เจอ
มันคืออะไรวะ
แร่สีม่วงไง
ที่แต่ไปคืออะไรวะสีม่วงเหรออ๋อ
เออ
เฮ้ยเอามาดิ งั้นก็เอาทองแดงด้วยเกมเราจะอาจจะได้ทำไม่ได้ไงเรียกว่าอะไรวะ
โอ้ ทองแดงไม่ต้องพูดถึงอะกูมีโคตรเยอะเลยเว้ย
ไอ เออมึงต้องไปเอา ผลึกมาเต็ม
ไงเจอแล้วเจอเยอะด้วย มา
เออนั่นแหละ
ไอ้ขี้ไปไกลๆดิสัตว์กูรำคาญมึงว่ะไปไอ้เหี้ยนี่
ไม่ได้ลงมาเจม
ไป
จริงๆนะ เดี๋ยวเราตกลงเดียวจริงๆทีนี้ข้าตายนะกูจะทุบเตียงแล้วเจม
โอ้โห โคตรใหญ่เลย
ไม่พอแล้ว เจมกูทุบเตียงมาแล้วนะทุบแล้ว
ว้าย creeper อูข้างล่าง monster เต็มเลย
อย่าตายนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอเคกูเก่งมีทางตายง่ายหรอกเว้ย1
เออตาย
2 3 4
ไม่มึงไม่เก่งหรอกเว้ยมึงกากเลย
มึงพูดกับใครเนี่ยไอ้เหี้ย พูดตรงเองเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรครับ
พูดตรงเองเหรอฮะฮะ
ไปซื้อ Minecraft ใน PS5 อะไรวะ
ไม่มีคนมาขอลายเซ็นกูข้างล่างเต็มเลย
ขึ้นมา
จะลงไปไงวะเนี่ย
เกมเราไม่เจอเราจะไม่เจอหน้ากันจริงๆหรอในแย่โหแย่ว่ะ คนดูคงคิดถึงพวกเราแย่มากเลย
โอเคค่อยๆค่อยๆลง
คือก็
อย่าตกเด็ดขาดนะ
แต่ทีนี้เราก็จะจูจีกันด้วยเกม
อย่าตกเด็ดขาดนะ ห้ามตกนะ ฉันต้องไม่ตาย
ทำอะไรนะ
กูพยายามล้อขอบต่อบล็อกไปเรื่อยๆอยู่เว้ย
ล็อกขอบโต๊ะเฮ้ยแล้วทำไมไม่เดินมาตรงเลยอ่ะ
เดินไปตรงกูก็ตายดิชิบหาย
ไอ้เหี้ยนี่
อุ้ยลงมาแล้วโอเคปลอดภัย
เออ
ไอ้เหี้ยเขามาขอลายเซ็นกูสี่ตัวไอ้สัตว์สีตัวสีเขียวสี่ตัวมาขอลายเซ็นกูไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่มันขึ้นมาไม่ได้บล็อกสูงเกินไอ้ควายโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้จะไปด่าน้อง นี่
โอ้ย
ขุด ไม้โอ้เอาเปลือกไม้ออกไงจะได้สวยงามกว่าเดิมไง มันไม่เหมือนไม้เลยว่ะมันเหมือน
ฮะ มึงพูดอะไรนะ
เปล่าเสียงกูไม่ชัดจริงเหรอ
ใช่ เน็ตมึงไม่ดีอ่ะเน็ตมึงไม่ดีอ่ะเจม
ทำไมอ่ะ เน็ตดีเน็ตกูดีดิ
ดีตรงไหน ดีกีอะดิ
ดีเน็ตดี
เฮ้ย pickaxe แตกไม่ให้คุณต้องกลับขึ้นไปแล้วสินะ
ได้แล้วได้ไหม
แต่ฉันมีโต๊ะครับแล้วฉันก็มีไม้มากมาย
ขึ้นมาแล้ว แล้วอ่ะ ทำโอนไอ้เหี้ยนี่ ขึ้นมา
<laughs> ไม่เอาเจมส์เพิ่งจะเจอเหล็กเอง
เกม
เพิ่งจะเจอเหล็กเองเจมส์
เป็นครอบครัวที่ดีมากเลยนะเว้ย
<coughs> เพิ่งจะเจอเหล็กเองเจมส์ เดี๋ยว
เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมี ไอ้แค่ spawn เหรอหรืออะไร ไม่มีหินตรงนี้หินหยาบ
อะไรเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
บอกแล้วกูปรับปุ่มอย่างเงี้ยกูแข็งแกร่งขึ้นเว้ย
จริงเปล่า
จริง วัดกับกูได้มึงอะ
เชื่อ
วัดกับกูได้มึงอะ
เออมาดิมาดิ
ไม่ได้มึงลงมาหากูข้างล่างดิมาหากูเจอไหมล่ะ
มาดิมาดิ ไม่เอาครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูตีนกับ ไปห่างๆกูไอ้ชั่วด้วยเดี๋ยวกูทำชุดเกราะเลยก็ไม่เร็ว
อ้วก
มึงไม่ต้องใส่
ทำไมอ่ะ กอดสักนิดนึงได้ไหม
มาสักนิดนึงไม่กูไม่ทำชุดเกราะหรอก จะทำแค่ดาบเฉยๆเพราะว่าดาบหินมันกากมาก ไม่เคลียร์
เออใช่ไหมแต่นี่มันกากมาก
ไปเคลียร์ monster ข้างหน้าก่อนน่าจะปลอดภัยกว่าวะไป
ทำบ้านเสร็จแล้วเย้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 
กูไม่ เดี๋ยวนะ โอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
โอ้บ้านของฉัน
เยอะมากถ้ำนี้เยอะมาก
อะไรวะอะไรเยอะวะ
ถ้ำอย่างเยอะเจมส์แถมกว้างด้วยกว้างเหมือนรู้
มะนาวไม่เจ็บ
โอ้ย
มะนาวสักหน่อยไหม
อย่า มามึงมายิงกูตรงนี้มามึงมาตรงนี้มามึงมาตรงที่มีแสงสว่างนี่มามึงมายิงกูตรงนี้มา
มา
เออ
เจมได้เหล็กมาเยอะไม่ใช่เหรอได้ข่าว
เหล็กมาเยอะก็แย่แล้วเว้ย เดี๋ยวกูดูก่อนเฮ้ยมี40แล้วมี40มี47แล้ว
อ๋อ เออได้เลยนั่นมันเยี่ยมมากเลยดีจริงปะ
40จริง
แหละดีดีดี
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อ๋อ
กูลืมดูเลือดตัวเองลืมดูเลือดตัวเองไม่นะไม่นะกลับก่อน้
แล ว
มา ในเมื่อมึงพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเอาถ่านกลับคืนมาก่อน นี่ โอเค
โอ้มันเอาเนี่ยโอ้
โอเคแต่เราต้องห้ามวิ่งนะ
เอาไปมัน
ต้องค่อยๆเดินไม่งั้นเราจะตกได้
แล้ว
โอเคไหม
คนหนุ่ม
นี่เช้าแล้วเหรอเนี่ยว้าว
เขาไม่
โอเคโอเค ต้องจำได้พอมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เดินมาตรงนี้เรื่อยๆปุ๊บแล้วก็จะเจอกระดินที่กูต่อมาอย่างนี้ไง
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
โอ้เจอแล้วโอ้
นี่ไงทางกลับบ้านกินเนื้อก่อนหิว
ของเรา เป็นอะไรวะ
เนื้อเน่า
บ้านมืดมาเฮ้ยบ้านมืดก็สบายดีนะเจมส์ดูสบายตาดีนะ บ้านมืดเนี่ยสบายตาดีนะเจมส์
ใช่อะบ้าน
บ้านแบบมืดๆเนี่ยไม่ต้องปักไฟไงเจมส์
ใกล้เฮียแล้ว
มันนอนอยู่สะดวกสะดวก
เอ้ย โอเคกลับมาแล้ว
ไม่เจมส์ข้างในบ้านไม่มีเลยเว้ยมันบ้านที่อะไรไม่รู้
บ้านเฮียบ้านที่มีไว้แต่ไอ้พวกเฮียอยู่ไงโอเคกูกลับมาละ
คอมากเลยแล้วกูเจ็บคอมากเจ็บไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้ยแม่มดไม่นะขุดก่อน เอา emerald กลับบ้าน
ต้องกูรู้สึกว่ากูต้องตีขนมปังแล้วกูตีขนมปังราดขนมปังละ
โอ้ emerald กลับบ้านไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าเจม
โอ้
คิดถึงมึงโอ้ยหิว
เจมไม่กินข้าวเลยโอ้ยข้าวรู้จิมิลีจิมิลี ว้าว
มึงกินเลียแต่กูกินเนื้อเน่า มันหมดแล้วเว้ย <coughs> แล้วคือ <coughs> ไอ้เหี้ย มาแล้ว มา มาแล้ว
โอ้นี่ชื่อไชน่าว้าวดี
เออ ไหนบ้านขอ
โอ้ย
ชื่นชมบ้านหน่อยสิ เฮ้ยอย่าตกนะเว้ย มาแล้ว รู้สึกดีเหลือเกิน
เออเกิน
เจม โอ้ยเหี้ยแค่ประตูก็หรูแล้วว่ะอะไรวะเจม เจม โอ้ นี่มัน
ดีไหมเจม
เจมนี่อะไรเนี่ย โอ้
ไม่เปลี่ยนเลย
โหสุดยอด
ไม่ได้อะไรไปใส่
เจม
พอไม่ได้บ้าง
โอ้ยเหี้ยคิดถูกจริงเลยว่ะที่มึงเป็นสถาปนิก minecraft
ไม่ได้ ไม่อีกไหมครับ
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เอาของเข้าบ้าน
เดี๋ยวกูเผาของก่อนกันแล้วกัน
เออเอาก่อนเดี๋ยวกูเข้าบ้าน
<coughs> เจมส์ทอง เจมส์แต่กูว่าไอ้ตรงเนี้ยต้องขยายนะเว้ยต้องขยายนะเว้ยเราจะได้เผาของได้เยอะขึ้น
ขยายบ้านอะนะ
ขยายตรงที่มันเป็นจุดเผาของอ่ะ
เออนั่นไหนดิเดี๋ยวกูทำ อืมโอ้
ปัญหาคือเรื่องเก็บของเข้าบ้านเนี่ยแหละ
เออใช่ ของกูเต็มตัวเจมไม่รู้ว่าจะเราต้องมีหีบอ่ะดิอ๋อของกูโอเคโอเค
เดี๋ยวนะตรงนี้มีโต๊ะ craft ก็ craft ใหม่กันแล้วกัน
กูต้องทำโต๊ะกูต้องทำกล่องเพิ่มเจมเราต้องทำกล่องเพิ่มเราเอากล่องไว้ไหนดีอ่ะ
<coughs> กูวางไว้ละ
เอาไปแล้วเจมไปแล้วนี่กูจะขุด
<laughs> อะไร
เอาตรงนั้นเลยเหรอ
เออตรงนี้เลย
เข้าไปตรงนี้
<coughs>
ไม่ทำห้องเก็บของ
โอเค แล้วก็
เออเผาอะไรบ้างเนี่ยอุ้ย วางเตาเผาเพิ่มเลยจะมาถึงทำอะไรกันนะครับ
ขยายดิขยายดิเดี๋ยวขยายก่อน
นี่นี่นี่ เออขยายขยาย
โอเค ดีป่าวะเพิ่มแล้วโอเค
เต็มไปเลยเดี๋ยวกูค้าเพิ่มค้าเพิ่ม เยอะเลย
ไอ้เหี้ยทองแดงเต็มบ้าน
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เอาพี่นิหารเตาเผา
เวลาเราหาอาหารเราก็จะหาแบบ super ultra ultimate เลยเว้ยเจ แบบ
ชึบ <coughs> โอ้ย โอ้ย <coughs> เหนื่อยสุดๆ เหนื่อยมากเกม
นี่เดี๋ยวไม่ได้มาก่อนดีวะ
เหนื่อยมากเกม เหนื่อย
แป๊บนึงนะกูเคี้ยวอยู่
ทุเรศว่ะ เดี๋ยว โอเค เจม ไอเจม เจมหยุด หยุดเดี๋ยวมึงตาย <coughs> เจมคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเจม
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
มันมาแค่นี้จริงเหรอวะ
เออแค่นี้จริงมันนี่ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ กูเจ็บคอแล้วก็ไม่ไหวละ เออแค่นี้แหละ
โอ้โอ้
บาย บายบาย
เออ
บายบาย
เออ โอ้โอ้เจมส์ได้ปกคลิปได้เหรอเจมส์ปกคลิปไง
เออได้แล้วกูไป save ในถ้ำมาแล้ว โอเคไปแล้วผู้ชม
ก็
ไปเจอกันใหม่แล้วกัน สำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันโอเคนะ โอเคนะเพื่อน